นะคะ <laughs> ขอเชิญวิทยากรจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเชียงรายกรมวิชาการเกษตรค่ะ บรรยายเรื่องการควบคุมศัตรูพืชโดยใช้สารเคมีค่ะ
ใช้สารเคมีแหละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใคร กินแล้วไข่ม้าพอนี่ ยกยอมรับยกมือแล้วครับ แสดงว่าคุณหน้าคุณตากันที่จริงแล้วนะครับได้บรรยายมาที่แล้วละส่วนหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะเป็นภาคสอง ตอนจากภาคที่แล้วที่เขายังคาดเอาไว้ภาคที่แล้วเนี่ย อากาศเนี่ยไม่ค่อยเป็นใจนะครับมันหนาว หนาวก็ดีหนาวฟังก็ดีฟังเนาะ หลายอย่างนะครับ อันนี้เขาบอกคงคุ้นๆละเดี๋ยวผมจะไปช่วงแรกๆนี่จะไปเร็วๆแล้วก็ จะไปจ้าในช่วงท้ายๆเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาได้อู้ถึงไปละนะครับได้อู้ถึง เกี่ยวกับ การใช้สารเคมีนะครับ เดี๋ยวเขาเนี่ย อันนี้ของต่างประเทศเนาะที่เขาก็เห็นว่าต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญในการ ใช้สารเคมีนะครับถ้าเขาพ่นยาเนี่ยเขาก็จะ ปักป้ายไว้หรือหมากาไก่หรือว่าคน ผ่านเข้าไปนะครับ อันนี้บ้านเขาก็พิจารณากันนะครับ การจะพ่นยาคือมีประสิทธิภาพนะครับก็คือต้องรู้จักพืชนะฮะ ต้องรู้จักหัวฉีด สามรู้จักเครื่องพ่นแล้วก็อุปกรณ์ ไม่ใช่เอาเครื่องพ่นอย่างเดียวนะต้องรู้จัก สภาพแวดล้อมด้วยนะครับสภาพแวดล้อม แล้วก็ห้าเนี่ยรู้จักผลิตภัณฑ์ก็คือยาที่เขาใช้พ่นนะฮะ หกก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้สาร อันนี้คือหลักๆที่ผมจะมาบอก